เจ้าพ่อห่มเขียว เจ้าแม่แตงอ่อนนะโอ้ เสียงก็ดัง
ความปลอดภัย สูงสุด
พระสังกัจจายนะ อันนี้อันนี้อันนี้หางไก่แตง
นะโมพุทธายะยะธาภิโมนาทีมาสังโฆอปามาจุปาเตชะสุนิวูจรวิเว
ยาว
อาโยมาใหม่ขึ้นมาใหม่เข้าตรงนี้ก่อนเด้อเนี่ยเข้าตรงประตูนี้ก่อน
ก็จะมีพระนอนพระยืนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชพ่นน้ำใครที่ไม่เคยมาก็คิดดูให้ดีนะครับมืดลงมืดลงเจดีย์อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ
มีแต่เหรียญ
สวัสด
เลทมีไหีมเนี่ยถ้ากล่องก็จะเอาหมายเลขอะไรตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าแล้วก็เดินไปทิศตะวันตกเพื่อคณะกรรมการ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเชิงเขานะครับ ตอนนี้เป็นเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระ
ครบ
มีช้างด้วยช้างตัวจริงด้วย
ราคาโมทนาสาธุเหรียญเดียวพันแปดคุ้มไม่ยอมร้อยเดียวเนี่ย เราจะได้หาตรงไหนยอดเขาแล้วหลังจากที่เรามาเจอฟี่ถ่ายรูปร้อยหกสิบองศากับวัดเชิงเขาของเราก็ลงมา
นี่ก็มีกาแฟเชิงเขา นี่ก็เป็น พระธาตุเชิงเขาเนาะ
ด้านล่าง
ขอเชิญร่วมขึ้นเขาไหว้พระ
และเป็นเขาของเรา ที่มาทำงานตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเชิงเขานะกำลังจะเดินขึ้นไปที่
นะโยมนะ โมทนา
พระมหาธาตุเจดีย์
เออ ห้ารุ่นมีเตเด้วย
ปาสาธิโกครับ
ห้ารุ่นห้ารุ่นคนละไปออกไป
เป็นเทศกาลขึ้นเขา
ก็ว่ากันไปนะโยม
ระหว่างวันที่
อ่าโต๊ะกันบ้างแล้วก็จะเดินพรนะโยมนะ
อ้าวไม่มีวันที่อีกอ๋อ
แม่เดชโชว์หน่อยโยมโชว์หน่อย แม่เดชโชว์หน่อย เป็นการเชิญ
สวยอ่ะ
ฮะ
ช้างนะโยมนะที่การเดินทางมาต่อ
เทศกาลขึ้นเขาไหว้พระปีหกแปด ตลาดวัดเชิงเขา โอ้ เสียงก็ดัง อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะ เป็นบันไดขึ้นไปเดินไปเรื่อยๆ เอาไหม ซ้ายมือก็เป็น ศาลเจ้าพ่อห่มเขียว เจ้าแม่แตงทอง ไปดูอ๋อ ตอนนี้เป็นศาล โอ้ ตรงนี้ก็เป็นศาล เจ้าพ่อห่มเขียว เจ้าแม่แตงอ่อนนะ ศาลเจ้าพ่อห่มเขียวแล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนเนาะก็มีคนมาแวะมาไหว้เยอะเนาะเอาชุดไทยมา ถวายเต็มศาลเลย เพื่อเขาสร้างศาลเป็น ไม้สวยงาม อันนี้เป็นศาลเหมือนศาลเจ้าที่อะครับ ไป
เดี๋ยวพาไปดู
ฮะ พาไปดูอะไรครับคุณจุมง
ความปลอดภัย สูงสุด
คือ
นั่นน้ำพุ
เออ โอ้เอางั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เข้าใกล้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุเนาะแต่ว่าที่จุมงเป็นห่วงนั้นก็จะเป็นตรงนี้ครับ ไฟ ตรงนี้มีไฟแต่ตรงนี้น้ำนะ โอเคมันอาจจะปลอดภัยก็ได้ไป
<laughs> แต่ว่าไม่เข้าใกล้
เออ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะว่ามีอะไร ก็ดีนะมันมีจุดแวะเรื่อยๆก่อนจะถึงข้างบนเอาไปเราขึ้นต่อ เดินต่อครับเดินต่อ ตรงนี้ก็จะมีพระสังกัจจาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันเป็นศาลพระสังกัจจายกันนะครับ ไป ไป ดูโห ตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระสังกัจจายนะครับบูชาด้วย โคมเล็ก ตรงนี้ก็จะเป็น
การผ่านไปผ่านมานะคะเรามีโมบายลอยฟ้าบูชา
พระสังกัจจายนะ
ห้าสิบเก้า บาท สามารถนำโมบายกลับไปบู อนุโมทนาบุญกับคุณชันชนกสวนเดช คุณรสลินหามนตรี คุณกุลธิดาภาคมณี คุณวันวิสา
ดูดูกระถางธูปนะครับเป็นรูปไก่เลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้อันนี้อันนี้หางไก่ หางมัน แล้วก็ หัวไก่
แล้วให้ไฟที่หลัง
สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะไปที่ด้านหน้าองค์หลวงพ่อสังฆจายนะคะ
เดินนิดเดียวก็จะถึงแล้วเนี่ยออกจากวัด พระถังกระจายมาก็ออกมาเจอบันไดอีกไม่กี่ขั้นก็เดินถึงข้างบนละ ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อรวยปาสาธิโก ไปขึ้นไปอีกนิดนึงเดินง่ายครับสะดวกนิดเดียวไม่ไม่สูงมาก มีไก่อยู่หน้าวิหารด้วย มีหลวงพ่อรวยอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ทางเข้า ทางขึ้นก็จะเป็นหินหน่อย ดูทางขึ้นนะ ก็เดินธรรมดาแต่ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในกันครับ ไปเดี๋ยวเราจะแวะไป ขึ้นเขาเข้าถ้ำกันก่อนนะ ที่นี่มีถ้ำด้วยมีขึ้นเขาด้วยนะนี่ก็จะม
นี่เอาหนึ่งร้อยีบาทเดี๋ยวมารับจากนี้นะ
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
เอาต่อกันเลยจ้ะ
ผ้าป่าลอยฟ้า
ต่อกันเลยนะใครมีในสิ่งดีๆเข้าไว้
เอาแบงค์
นะโมพุทธายะยะธามิโมนาทีมาสังโฆอปามาจุปาเตชะตุนิวูจาระวิเว
ยาว
นะเมตตามงคลนามุปานิทายินียะเอ็นดูมาเกตกูอาคนทั้งหลายปูเมตตากะโกสวาหะนะโมพุทธายะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ให้เราได้ขอพรนะ
ถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชนะ
เข้าไปตรงนี้ก่อนจ้าเออเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เข้าตรงนั้น
บูชาด้วย
นี่ก่อนตรงประตูก่อนรับดอกไม้ไปด้วยในถ้ำได้โยมนะขอพรมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลายรูปหลายองค์อาโยมมาใหม่ขึ้นมาใหม่เข้าตรงนี้ก่อนเด้อเนี่ยเข้าตรงประตูนี้ก่อน
ดอกไม้แผ่นทอง
นะอย่าเพิ่งขึ้นไปบนชั้นสามเออชั้นสี่ชั้นห้าตรงนี้ก่อนนะโยมนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำก่อนนะถ้ำตรงนี้เรียกว่า
นะ ส่วนโยมมาใหม่ก็เข้าตรงประตูนี้ก่อนเนี่ย
ถ้ำพุทธ
นะตรงนี้
เศรษฐี นาคราช ไป
ไปเรื่องเข้าตรงนี้ก่อนไปเอาดอกไม้
เออ
ไปบูชาพระเด้อข้างบนนั้นมันจุดสุดท้ายแล้วมาประชาสัมพันธ์บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่สองที่เรารับดอกไม้ไปคนละหนึ่งกำไม่โยมนะไปบูชาพระขอพรพระในถ้ำนะโยมนะเออ จุดนี้เป็นจุดที่สองไหว้พระในถ้ำเมื่อกี้เราไหว้ข้างนอกแล้วข้างล่างทีนี้ไหว้ตรงกลางมากเลย ในถ้ำนะโยมนะ
เอาละครับ แล้วเราก็ลงมาจนถึงข้างล่างแล้วพอลงมาก็เจออะไรกันบ้าง ก็จะมีพระนอน พระยืน นี่แหละครับภายในถ้ำสวยงามทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยกระพริบกระพริบเนี่ย อ่า
นี่คือเขาสั่งกับพริบหรือไฟมันเสีย น้ำเนี่ย
ภายในถ้ำ
มันจะนำไปสู่รถแอดเวนติส
ก็จะมี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกอยู่ในถ้ำด้วยนะแต่ก่อนเคยเข้ามาตอนยังไม่เสร็จเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกไม้ไฟ หินงอกหินย้อย ถ้าจะไหว้พระก็นี่เลยครับเข้าไปข้างใน
ที่เสานี้ยังมาประกบกัน มาของ
อ้าวมาตรงนี้ก็เจอน้ำตกอีกแล้วครับมี
งงไหม
พญานาคราช
หาแย้ง
พ่นน้ำให้พรอยู่นะครับ ร่วมทำบุญ อันนี้เขาวัดดวงด้วยการโยนเหรียญขึ้นไปนะครับเป้าหมายเราคืออะไรเข้าปากพญานาคอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ให้ให้ลงบาตร
ง่ายๆบอลลิ่ง
ยอดเยี่ยม
อ้าว
อ่าน้องเนี่ยลองมั่งครับ เนี่ยมือระดับนักบาสเหมือนกันครับแต่เป็นนักพากย์บาส
โอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้ายเฮ้ยเจอซองเจอซอง
อ่ะไปได้
ข้างบนนั้นตรงพญานาคข้างบนสุดอ่ะนั่นแหละ special ที่มันน่ากลัวนะ
เฮ้ย สวยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มันสวย ขึ้นไปผมเขา
ดูหินงอกหินย้อยข้างบนนะครับ
ตามมาตามมา
เราจะเริ่มมุดถ้ำต่อไปอีกนะครับเริ่มมืด มืดลงมืดลงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือเดี๋ยวคุณดูก็เอาวอลไหม
ใครที่ไม่เคยมาก็คิดดูให้ดีนะครับ
แล้วแล้วท่ออย่างเงี้ย ทำท่าของเทโทสดิ
มืดลงมืดลง เราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไงต่อนะครับ
อุ้ยคาซีนลานโล่งๆโอ้ย
เนี่ยปรากฏมาแล้ว
ที่ ลานโล่งที่มหา
แม่ไปต่อไปต่อ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ระหว่างทาง
ความอุดมสมบูรณ์ของเป็ด
เป็ดตาย
ตรงนั้นมีเป็ดอยู่สองอันแล้วไงคุณพูดอะมีเป็ดอยู่สองอัน
อ้าวแล้วเราก็ถึงทางออกแล้วครับ มีป้ายทางออก อ่าพอเข้าทางออกปุ๊บอ้าวเป็นลูกกรงครับ ปิดหรือเปล่า อ้าวไม่ตันครับเมื่อขวามือมีบันไดขึ้นไป
ขึ้นมาเลี้ยวซ้ายเลย
นะครับขึ้นไปครับ
เออสิ
ใครไม่เคยมาก็
ไอคิวต่ำเลี้ยวขวาไปทางแน่เลย
ปลอดภัยครับรับรองได้
ไม่มีคนเลยคิวต่ำเลี้ยวไปทางนั้นเลย
แล้วก็ช่องซ้าย ขวาตันไหมครับขวาไม่มีอะไรครับ ก็มาทางซ้าย
ฟังเสียง โคตรเหมือนห้องบอสอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยครับ
เหมือนไหมเนี่ย โอ้ยเสียงอย่างนี้มันต้องมีตัวอยู่
อะไร ขึ้นไปอีกครับ มันจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย มีถ้ำเหรอเนี่ย อ๋อมาแล้ว ตอนนี้เราก็เพิ่งจะเดินออกมาจากถ้ำนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจเพราะวันนี้เราต้องเดินขึ้นไปถึงบนยอดเขาด้วยนะครับ ไป
ขอให้มีสติปัญญาดี
เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อนะครับไป ตรงนี้เป็นหินตาหินยาย
ไหว้พระปิดทองซะก่อน แวะเจิมหน้าผากรับสายเสกสายสิญจการไหว้พระปิดทองก่อนเถอะ
แล้วก็ นี่หลวงพ่อรวย ตรงนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโกนะเป็นอนุสรณ์ร้อยปี เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันแป๊บหนึ่งเพื่อไม่เสียเวลาเนาะไป อ่าพระเครื่อง พระเครื่อง สนใจก็แวะมาบูชาที่นี่ได้นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อรวย ไก่นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์คู่กับหลวงพ่อรวยเลยนะเพราะตามตำนานท่านบอกว่าหลวงพ่อรวยท่านเป็นคนเกิดปี ระกาก็คือปีไก่นั่นเอง ไป
นะ โยมยังไม่มีดอกไม้ดอกไม้ไปด้วยไปไหว้พระบูชาพระในถ้ำ ตรงนี้ชั้นนี้เป็นที่สักการะบูชาขอพรพระในถ้ำนะโยมนะ ถ้ำหลวงพ่อหลวงพ่อศิลานะโยมนะ
เดินขึ้นอีกนะครับยังไม่ถึง
ไปบูชาขอพร
ตอนนี้ได้เป็นสีก่อนเดี๋ยวรอเหรียญทองคำเดี๋ยวโชคดีวันที่สิบหกโชคดี ซื้อเหรียญสามบาทห้าบาทมาใส่ ห้าบาทนี่ไม่ขังอ่ะไม่ขังเหมือนเชิญเจริญพรจ้ายัดเยียดสบายสบาย
ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาจนถึงชั้นบนแล้วนะ
เดี๋ยวอ่าไม่อ่าอากาศอ่า
แล้วก็จะเห็นเจดีย์อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ
แต่แจ้งร้อยแจ้งด้วยจะได้มอบ อ่ามอบเหรียญ จ้ามารับเหรียญหลวงตาจ้า ดอกไม้กี่กำสาธุโชคดีมีเงินใช้
เพราะว่าพระธาตุบรมสารีริกธาตุจุดที่สองมาทางนี้จ้าเข้าประตูมาจ้า
นี่ก็ขาลงแล้วนะวัดเชิงเขา
ขึ้นไปข้างบนเป็นจุดสุดท้ายจ้าหลวงพ่อประชา
พอละ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
จะเป็น
ไป
จะเป็นประตู
สวัสดี